สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาชม บ้านที่เรามาพักกันอยู่ที่พัทยานะครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ มีพื้นที่ อย่างกว้างเลยนะครับ แล้วก็มีลานให้เราทำ กิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะครับ มีโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ มีอยู่สามชุด ตัวนี้น่าจะรองรับคนได้ประมาณ สิบห้าคนได้นะครับ มีประดับไฟให้ด้วยนะครับ มีไฟประดับรอบนะครับ กลางคืนก็เปิดไฟสว่างโล่นะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ ตัวนี้เป็นรูปนะครับ เป็นวิวของบ้าน มีสระว่ายน้ำนะครับ เล็กกระทัดรัดแต่ว่าลึกอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีเรือเป็ดให้เด็กเล่นนะครับ เรือเป็ดน่ารักเลย แล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะมีเก้าอี้พนักพิงให้นั่งเล่นนะครับ แล้วก็มีเตาปิ้งย่างให้ บริเวณรอบบ้านก็จะมีรั้วขอบชิดมิดชิดนะครับ ชั้นสองก็จะมีระเบียงนะครับ ทั้งสองห้องนะครับ มายืนระเบียงแล้วก็มองลงมาด้านด้านล่าง แล้วก็มองลงมาที่สระว่ายน้ำเห็นชัดเจนนะครับ บรรยากาศร่มรื่น อ๋อ น้องดีนี่ก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานอยู่คนเดียวนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เราก็มีปิ้งย่างบาร์บีคิวนะครับ ออเดิร์ฟก่อนนะครับ ช่วงเย็น ช่วงที่เราเข้ามาถึงแรกๆ ก็ออเดิร์ฟก่อน ส่วนแม่ครัวก็ทำอาหารนะครับ มีด้านในภายในบ้านก็จะมีโต๊ะสนุกให้เล่นนะครับ ด้านนี้ก็เป็นครัวนะครับ แม่ครัวกำลังทำครัวกันอยู่ อุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยเขามีให้ครบเลยนะครับ มีเตาแก๊ส มี กระทะ มีหม้อหุงข้าว มีเตาไมโครเวฟ มีครบเลยครับ เครื่องซักผ้าก็มีตู้เย็นให้มีให้สองหลัง แก้วช้อน มีให้หมด เพียงซื้ออาหารมาอย่างเดียวครับ ซื้อวัตถุดิบมาอย่างเดียว แล้วก็สามารถมาทำกินเองได้เลยนะครับ นี่ครับมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ มีโต๊ะสนุก ฝั่งนู้นก็จะเป็นทีวี แล้วก็เป็น เครื่องขยายเสียง มีไมโครโฟนให้นะครับ มีโต๊ะรับแขกนะครับ เป็นห้องโถง โต๊ะรับประทานอาหารและภายในบ้าน โต๊ะรับแขกครับ นั่งกันแบบสบาย แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ พร้อมอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีกล่องดูทีวีนะครับ True ไอ ดี เชื่อมต่อดู YouTube ดูทีวีได้ครบนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องแรกชั้นล่างนะครับ ห้องนอนชั้นล่างเข้ามาก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ มีเตียงคู่นะครับ
แก้วนอนนี่เหรอ
เตียงคู่ มีห้องน้ำในตัว
อ๋อ
เปิดหน้าต่างออกมาก็เจอสระว่ายน้ำพอดีเลย เช้าๆก็ตื่นมาก็อยากว่ายน้ำก็สามารถที่จะลงมาว่ายน้ำได้เลยครับ
พูดสบายยุงลางอาทิตย์ถ้าไว้น้ำ
แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ ชักโครกอ่างล้างหน้าอย่างดี ชักโครก มีอ่างอาบน้ำ มีน้ำร้อนน้ำเย็น มีครบครับ ไม่ต้องกลัวหนาวครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูห้องชั้นบนนะครับ ชั้นบนนี่มีสามห้องนอนนะครับ มีห้องนอนใหญ่สองห้อง แล้วก็มีห้องเล็กหนึ่งห้อง ห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะครับ เตียงคู่อย่างกว้างเลยนะครับ มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัว มีทีวี มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ออกมานอกระเบียงนะครับ สามารถมานั่งชิลๆนั่งเล่นได้มุมมองตัวนี้ก็จะมองไปด้านล่างเห็นทั้งหมดทั้งบริเวณบ้านเลย สระว่ายน้ำเราก็มาชมอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องเล็กหนึ่งเตียงนะครับ เข้ามาก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีห้องน้ำในตัวนะครับ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเตียง เตียงเดี่ยวนะครับ มีโซฟาให้นั่ง มีพัดลม มีแอร์ให้ด้วยนะครับ นอนเย็นฉ่ำสบายเลยนะครับ โอเค เราก็ไปดูอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้ก็เป็นห้องใหญ่รองลงมานะครับ เข้ามาก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีระเบียงนะครับ ระเบียงสามารถไปนั่งชมวิวชิวๆด้านนอกได้ มองได้ทั่วบริเวณนะครับ ด้านในก็เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว มีอ่างอาบน้ำ มีน้ำร้อนน้ำเย็น เหมือนกัน เราก็ลงไปข้างล่างนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการรีวิวนะครับ บ้านพักครั้งแรกที่เรามาพักที่พัทยานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบนะ